ชาวลัคนาราศีมังกรสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์ ที่ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายจากราศีพฤษภไปสถิตณราศีเมถุนในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที และจะอยู่ถึงวันที่ สอง ตุลาคม ซึ่งเท่ากับว่าส่งผลกับชีวิตของท่านไปประมาณ สี่ เดือนครึ่งค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งปัญญาและความเมตตากันสักนิดนะคะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ธาตุดิน โคจรทวนเข็มนาฬิกา อัตราการโคจร หนึ่ง ปีต่อ หนึ่ง ราศี มีความเกี่ยวข้องกับความสำเร็จที่มาจากความคิดและการกระทำ เป็นผลจากการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น แล้วได้รับการตอบแทนค่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเกษตรเจ้าของราศีธนูและราศีมีน พระพุทธรูปประจำดาวพฤหัสบดีคือพระพุทธรูปปางสมาธิ หรือบางทีก็เรียกว่าปางตรัสรู้ค่ะ การบูชาพระปางสมาธิพระประจำตัวดาวพฤหัสบดีด้วยจิตศรัทธาจะช่วยส่งเสริมให้มีจิตใจสงบ มั่นคง มีปัญญาและความสุขุมรอบคอบ ทำให้ควบคุมความคิดได้ดี มีสมาธิแน่วแน่และชีวิตราบรื่น เป็นการบูชาที่เหมาะกับการเสริมพลังดาวพฤหัสบดีอย่างยิ่งค่ะ ดาวพฤหัสบดีเกี่ยวข้องกับบุคคลในวงการยุติธรรม ศาสนา การศึกษา และการแพทย์ ตามปรัชญาโหราศาสตร์ที่กล่าวว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ผู้ที่มีอิทธิพลของดาวนี้เด่นชัด จะมีความรู้ สุขุม รอบคอบ มีคุณธรรม สนใจศาสนาและจริยธรรม มองโลกในแง่ดี และมีสติปัญญาที่เหนือธรรมชาติ นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดียังมีสัญลักษณ์คือเลข ห้า มีกำลัง สิบเก้า และมีอักษรย่อ ชอช้าง หรือชีโวที่แปลว่าชีวิต เพราะดาวพฤหัสบดีเปรียบเสมือนดาวแห่งชีวิต นำมาซึ่งความมีชีวิตชีวา ความเจริญเติบโต และพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยมค่ะ พูดถึงเรื่องพลังชีวิต ถ้าเปรียบกับอาหารเสริม ดาวพฤหัสบดีก็เหมือนโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ ช่วยสร้างพลังงาน ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย จริงๆแล้ว คิว เท็น เป็นสารที่ร่างกายสร้างขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่เมื่ออายุเรามากขึ้น ร่างกายก็ผลิตน้อยลงไม่พอค่ะ ฉันเองก็ต้องทานโคคิวเทนเสริม เพื่อจะได้มีเรี่ยวมีแรงมาทำคลิปค่ะ มาที่ดาวพฤหัสบดีค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน อันเป็นเรือนอริของท่าน และอยู่ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืออยู่ประมาณ สี่ เดือนครึ่งค่ะ โดยภาพรวมสิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรคือ ท่านมีสุขภาพแข็งแรง สามารถเอาชนะความเจ็บป่วยได้อย่างรวดเร็ว ท่านมีความสามารถในการจัดการกับปัญหาและอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบการทำงานที่เป็นระเบียบและมีประสิทธิภาพสูง ท่านมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ร่วมงาน มีลูกน้องที่ซื่อสัตย์และเป็นกำลังสำคัญ ท่านชนะศัตรูและคู่แข่งด้วยวิธีการที่เป็นธรรมและได้รับการยอมรับ การบริการและการช่วยเหลือผู้อื่นจะนำมาซึ่งโชคดีและความสำเร็จ และท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์และการดูแลสุขภาพค่ะ ทีนี้เรามาแยกย่อยตามช่วงเวลาเกิดของท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึงก่อน หกโมงเย็น อาจารย์พัฒนาใช้คำว่าศัตรูแพ้ภัยตัวเอง ไปที่ไหนก็มักจะมีศัตรูอุปสรรค ฉันขอขยายความค่ะ ในเรื่องของความขัดแย้งรอบตัวคือท่านอาจจะได้พบว่าตนเองต้องเผชิญกับความขัดแย้งหรือการต่อต้านในหลายสถานการณ์ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้เป็นผู้ก่อเรื่องนะคะ แต่ว่าศัตรูก็พ่ายแพ้ด้วยการกระทำของเขาเองค่ะ คนที่ไม่หวังดีกับท่านมักจะเป็นฝ่ายเสียหายเองจากการกระทำหรือว่าแผนการของเขาโดยที่ท่านไม่ต้องเข้าไปจัดการนะคะ ในเรื่องอุปสรรคจากคนรอบข้างก็ท่านก็มีอุปสรรคในการทำงานหรือการดำเนินชีวิตที่เกิดจากการขัดขวางของผู้อื่น แต่ว่าอุปสรรคเหล่านั้นก็จะถูกขจัดไปโดยที่ท่านแทบไม่ต้องลงมือทำอะไรค่ะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ เช่นท่านเป็นชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนอริ ก็มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งล่ะค่ะ ที่เขาก็พยายามใส่ร้ายท่านต่อหน้าหัวหน้านะคะ เขาก็บิดเบือนข้อมูลแล้วก็ รายงาน <coughs> ผลงานของท่านผิดไปจากความเป็นจริงค่ะ แต่ว่าด้วยความรีบร้อนด้วยความไม่รอบคอบหรืออาจจะเรียกว่าผลกรรมตามสนองก็ได้นะคะ เพื่อนร่วมงานคนนั้นก็แนบหลักฐานหรืออาจจะเป็นไฟล์อีเมลที่แสดงให้เห็นว่าตัวเขากำลังโกหก ก็หัวหน้าจับได้และเรียกไปตักเตือนนะคะ หรือลงโทษต่างๆล่ะ ก็ส่งผลให้ความน่าเชื่อถือของเพื่อนร่วมงานคนนั้นลดลงอย่างมาก โดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ หรืออีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ สมมุติว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดเวลา สี่โมงเย็น อ่ะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าสู่เรือนอริ ท่านก็ได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์สำคัญที่มีคู่แข่งทางธุรกิจแทรกแซงขัดขวางตลอดนะคะ แต่ทีนี้ด้วยความรีบร้อนด้วยความที่เขาอยากจะเอาชนะ เขาก็ทำผิดกฎหมายบางอย่าง แล้วก็ถูกหน่วยงานกำกับดูแลเรียกตรวจสอบ ทำให้โปรเจกต์ของท่านสามารถดำเนินงานต่อไปได้โดยไม่มีอุปสรรคค่ะ ดังนั้นในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนอริ ขอฝากชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดกลางวัน วางตัวให้เป็นกลาง ยึดมั่นในความถูกต้อง ไม่ต้องกังวลกับความขัดแย้งหรือศัตรูมากเกินไปนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ด้วยมือของเขาเอง อ่ะ ก็ขอให้ท่านมุ่งมั่นทำงานของท่านให้ดีที่สุด ระวังคำพูดและการกระทำให้อยู่ในกรอบของความถูกต้อง เพราะความอดทนและความสุจริตจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในช่วงเวลานี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ หกโมงเย็นไปจนถึงก่อน หกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์พัฒนาใช้คำว่าพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงส่วนใหญ่จะมีปัญหาขัดแย้งกัน การเจรจาติดต่อและการเดินทางใกล้ๆจะเกิดอุปสรรคติดขัดอยู่เนืองๆ ฉัตรขอขยายความค่ะ ในเรื่องของความขัดแย้งในกลุ่มใกล้ชิดนะคะ คือท่านอาจจะได้เห็นว่าคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆ เพื่อนสนิทหรือว่าเพื่อนร่วมงาน เกิดความไม่เข้าใจกันและมีความขัดแย้งกัน ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบถึงท่านค่ะ ในเรื่องการสื่อสารผิดพลาดก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดในการสื่อสาร ข้อความถูกตีความผิดหรือว่าข้อมูลส่งไปผิดคนนะคะ ทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์หรือในการทำงานค่ะ ในเรื่องอุปสรรคในการเดินทางใกล้ๆนะคะ อย่างเช่นการเดินทางในชีวิตประจำวัน ไปทำงานไปพบลูกค้าหรือว่าไปธุระใกล้ๆก็อาจจะพบกับปัญหารถติด อุบัติเหตุเล็กน้อย หรือความล่าช้าที่ไม่คาดคิด ยกตัวอย่างเหตุการณ์ค่ะ สมมุติว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดเวลา สามทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าสู่เรือนอริก็ปรากฏว่าท่านก็ได้พบว่า พี่ๆน้องๆในครอบครัวเกิดความไม่เข้าใจกันในเรื่องมรดกจากบรรพบุรุษ ก็เขาโต้เถียงกันมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกทำให้ท่านต้องเข้ามาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยค่ะ แม้จะเหนื่อยใจแต่ท่านก็สามารถช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายลงได้ในที่สุดนะคะ อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ สมมุติว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาที ในช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าสู่เรือนอริ ท่านมีนัดสำคัญกับลูกค้ารายใหญ่ แต่ว่าเกิดจราจรติดขัดอย่างหนักนะคะ คือมีอุบัติเหตุกระทันหัน ทำให้ท่านไปถึงช้ากว่ากำหนดมากเลย ถึงแม้ว่าจะออกจากบ้านแต่เช้า ถึงแม้ว่าจะเผื่อเวลาไว้แล้วก็ตามนะคะ พออีกวันหนึ่งค่ะ วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าอีเมลสำคัญที่ส่งให้ลูกค้าเกิดส่งผิดส่งไปอีเมลของคู่แข่งอ่ะก็ทำให้เกิดความสับสนต้องใช้เวลาแก้ไขนะคะ ดังนั้นในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาในเรือนอริ ขอฝากชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดกลางคืน ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการสื่อสารและการเดินทาง ก่อนจะส่งข้อมูลอะไรออกไปให้ตรวจสอบซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ในการเดินทางก็ขอให้มีแผนสำรองเผื่อเวลาไว้สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน หรือถ้าหากว่าท่านได้พบกับความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัวก็ขอให้ท่านวางตัวเป็นกลาง ใช้สติในการจัดการปัญหา หลีกเลี่ยงการตัดสินใจใหญ่ๆ ที่ต้องพึ่งพาการสื่อสารที่ชัดเจนในช่วงเวลานี้ค่ะ และถ้าเราพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างดาวพฤหัสบดีกับดาวที่ตั้งรับ กรณีที่ท่านมีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่เมื่อพฤหัสบดีจรมา ถือว่าเป็นคู่มิตรเป็นคู่ปัญญากันค่ะ ท่านจะโชคดีจิตใจสบายทำงานสำเร็จ ดาวพฤหัสบดีกับดาวจันทร์เป็นคู่ศัตรูและเป็นคู่ทาสกันนะคะ คือก็จะมีการขัดขวางทางการกระทำหรือความคิด แต่ท่านก็จะชนะคดีและได้แสดงความสามารถค่ะ ดาวพฤหัสบดีกับดาวอังคารเป็นคู่สมพลให้กำลังด้านสติปัญญา แต่ก็ให้ระวังการทะเลาะวิวาทด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดีกับดาวพุธท่านจะมีลาภมีโชคดี ดาวพฤหัสบดีกับดาวพฤหัสบดีเดิม ท่านจะมีสติปัญญาดีทำงานสำเร็จค่ะ ดาวพฤหัสบดีกับดาวศุกร์ท่านจะได้โชคลาภได้พบความรัก ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เป็นคู่เปลี่ยนแปลงค่ะ จะได้ย้ายที่ย้ายบ้านย้ายงานอยู่ที่เดิมไม่ดีค่ะ ดาวพฤหัสบดีกับพระราหู ท่านจะมีความคิดแหวกแนว มีเกณฑ์ได้เงินแบบได้ครึ่งเสียครึ่ง และให้ระวังสุขภาพช่องท้อง ดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเกตุเป็นคู่เร้นลับได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดูดวงแม่นนะคะ และดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยู คู่นี้เป็นคู่ลางสังหรณ์ค่ะ ทั้งนี้ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์เบื้องต้นตามอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะ การดูดวงเฉพาะบุคคลต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ก่อนจากกันหากท่านมีความตั้งใจอยากทำบุญที่สอดคล้องกับดาวพฤหัสบดี ท่านสามารถทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับวัด หรือทำบุญด้านการศึกษา บริจาคหนังสือ อุปกรณ์การเรียนให้แก่โรงเรียน เด็ก เยาวชนได้เลยนะคะ และยิ่งถ้าเป็นสมุดลายไทยก็จะเข้ากับความเป็นดาวพฤหัสบดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฉันขอกราบอวยพรให้ท่านได้รับพลังอันเป็นมงคลจากดาวพฤหัสบดี นำความรู้ ปัญญา และโชคลาภมาสู่ชีวิตของท่านและครอบครัวค่ะ และหากท่านสนใจดูดวงส่วนตัว ดูฤกษ์ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สนใจเรียนฤกษ์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ